เมืองสวนแฟงค่ะพี่น้องจ๋าที่บ่ได้ขึ้นข้างเด้อค่ะพี่น้องจ๋าเมืองพี่น้อง ว่ามันงามส่ำใดพี่น้องเอ้ยยอดอ้วรั่วอยู่พี่น้องจ๋านี่เมืองเป็นตาไปลวกกับแจ่วเนาะพี่น้องเนาะพี่ลาว่ามันกินได้เด้นี่ เอาไปลวกจิ้มกับน้ำพริกนี่ พี่น้องว่าบ่อีหลีเมืองเต่าทองพุ่นล่ะ อุดมสมบูรณ์แฮงโอ้ยกินทุกอย่างทุกแนว เมืองพี่น้องบ่แม่นพี่รัฐเว้าเล่นเดะนี่ มันงามอีหลีเลยดินนี่ ดินเพิ่นงามอีหลีค่ะพี่น้องจ๋าเนี่ยผลผลิตนี่บ่ต้องห่วงเลยนี่ออกมานี่กำลังสิเป็นดอกพี่น้องกำลังสิออกกำลังสิก่อกำลังสิก่อดอกเนาะค่ะพี่น้องจ๋านี่กำลังสิออกดอกนี่ออกแล้วพี่น้องเอ้ยออกแล้วพี่น้องจ๋านี่ ถ้าเห็นดอกตัวผู้จั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อแสดงว่าดอกตัวเมียต้องมานำเนาะค่ะ เพิ่นเป็นสายพันธุ์เดียวกับฟักทองเนาะค่ะพี่น้องจ๋าดอกตัวผู้ตัวเมียเนาะค่ะพี่น้อง นี่ไงทุกคนดู ติดอ่อนต้อนบัดนี้พี่น้องจ๋านี่ล่ะค่ะพี่น้องดอกตัวเมียเนาะเพิ่นก็สิมีผลมันออกมานำเนาะค่ะพี่น้องจ๋าอันนี้เราต้องระวังด้วยนะคะว่ามันจะติดไหมเนาะค่ะพี่น้องเนาะมันสิติดบ่แต่ว่าก็ถ้าขวนมันแข็งแรงมันก็สิติดเนาะค่ะพี่น้องจ๋าคันพี่น้องสังเกตได้เลยเด้อค่ะเด้อถ้ามีดอกตัวผู้ออกมานำนี่แสดงว่าดอกตัวเมียจะต้องตามมาเนาะค่ะเนาะดอกตัวเมียจะต้องตามมาเบิ่งพี่น้องพู้นน่ะงามคักอีหลีเด้บ่แม่นพี่รัฐเว้าอันนี้เด้บ่มึงเฮ็ดอวบเฮ็ดอวยรั่วอยู่สะออนนำแรงอีหลีเด้หรือว่าเรามักเกษตรวะนี่พี่น้อง เพิ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเลยเด้ดินมันอุดมสมบูรณ์พี่น้องจ๋าดินเพิ่นอุดมสมบูรณ์แรงอีหลีพี่ปลูกแซมเมืองเต่าทองกับพ่อเต่าทองสนุกคักแฮงเมืองพี่น้องจ๋านี่คือเพิ่นบ่ฉีดยาเด้อพี่น้องเด้อถ้าฉีดยานี่เต่าทองสิบ่มาใกล้เลยค่ะพี่น้องจ๋าอันนี้คือปลอดสารพิษแน่นอนเนาะค่ะพี่น้องจ๋าชัวร์ 100% เลยค่ะปลอดสารพิษพี่น้องจ๋าเพราะว่าทุกวันนี้เนาะพี่น้องเนาะสารพิษมันหลายเด้อพี่น้องเด้ออีหลีคันแม่นเราปลูกเองกินเองเฮ็ดหยังก็สร้างพี่น้องจ๋าคันเราเฮ็ดแล้วเราคำนึงถึงเอาตัวเราเป็นหลักเนาะพี่น้องเนาะทุกอย่างทุกคนที่อยู่รอบข้างเราก็สิมีสุขภาพที่ดีเนาะค่ะเนาะบ่ว่าญาติพี่น้องของเราเนาะเราเก็บไปฝากหรือคนอื่นเนาะค่ะพี่น้องที่เพิ่นมาขอซื้อเนาะค่ะพี่น้องจ๋าขอซื้อแหน่จั่งซี้เนาะค่ะเพิ่นบ่เอาฟรีจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้องจ๋าเพิ่นเกรงใจจั่งซี้เพิ่นก็สิได้กินของดีคือเรากินเด้พี่น้องบ่จำเป็นต้องไปเฮ็ดให้มันงามบ่จำเป็นต้องไปเฮ็ดให้สวยหรูเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่า มันอุดมไปด้วยแบบว่าสารอาหารครบเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็บ่มีสารพิษพี่น้องจ๋า กินแบบเต็มปากเต็มคำเลยพี่น้อง ซดโคกเลยอะพี่น้อง คันแม่นเอาไปเฮ็ดแกงจืดนะพี่น้องจ๋า เฮ็ดหยังก็ซ่างพี่น้อง นึ่งใส่ปงใส่ปลานี่พี่น้องเอ้ย หวานล่องค่องเลยแหละพี่น้อง อีหลี แซ่บคักเด้อ แฟงนี่ คนที่ลดความอ้วนเด้อค่ะพี่น้องจ๋า เนี่ย นึ่งกินยามมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องกินข้าว นึ่งกินยามมื้อแลงพี่น้อง พี่น้องนึ่งกินยามมื้อแลงเลย คนที่ลดหุ่นเด้อค่ะพี่น้องจ๋า มันสิอิ่มเด้อค่ะพี่น้องจ๋า พี่น้องสิบ่อยากกินข้าวเลยยามมื้อแลงนี่ พี่น้องเอาไปนึ่ง เอาไปต้ม เอาไปลวกกินค่ะ นี่มีประโยชน์มากๆ เลยเด้อ นี่ฟักแฟงนี่พี่น้อง แตงกวาคือกันค่ะพี่น้องจ๋า ฟักทองคือกันค่ะพี่น้องจ๋า มีสารอาหารครบ แบบว่าสารอาหารก็คือวิตามินเด้อค่ะพี่น้อง บ่แม่นว่าครบทั้งห้าหมู่ บ่แม่นเด้ มีวิตามินเด้อค่ะพี่น้องจ๋า แล้วผู้ใดที่ลดหุ่นนี่ เอาไปต้มกินเลย หิวข้าวแฮงยามแลงนี่ อดข้าวบ่ได้นี่ เอาฟักเอาแฟงไปต้มกินยามแลง อย่าเอาไปใส่หยังล่ะ อย่าเอาไปผัดใส่หมูล่ะ โอ้ย รู้อยู่เด้อว่าเจ้าของลดหุ่นพี่น้องจ๋า เฮาก็ต้มลวกกินกับน้ำพริกนะคะพี่น้องจ๋า แซ่บ หรือสิต้มกินซื่อๆ เนี่ย พี่รัฐมักต้มกินซื่อๆ เด้อพี่น้อง มันหวานเด้อค่ะพี่น้องจ๋า นึ่งก็หวาน ต้มก็หวานพี่น้องจ๋า แซ่บคัก ใส่เกลือจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ สุดยอดมากๆ เลย ยกโป้ให้เลยเด้อค่ะพี่น้อง เอ้า ขอบคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้พี่น้องจ๋า โหดแน่จักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง เป็นเรื่องธรรมชาติ คันผู้ใดเข้าสวนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ความสุขมันก็สิเกิดจากใจเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกหยังก็ได้กินอันนั้นล่ะค่ะพี่น้องจ๋า อยู่ที่ว่าพี่น้องสิขยันหรือลงมือทำลงมือสร้างหรือเปล่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอ้า พี่รัฐก็เชื่อล่ะค่ะว่าทุกคนน่ะต้องลงมือทำลงมือสร้างอยู่แล้วแหละพี่น้องเนาะ บ่มีไผอยู่ซื่อๆ ดอกเนาะพี่น้องว่าบ่ เอา ขอให้สู่ผู้สู่คนมีความสุขหลายๆ เด้อ พบพ้อพบพานแต่สิ่งดีๆ ในชีวิตพี่น้องจ๋า ทุกอย่างอยู่ที่โตของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ความสุขก็อยู่ที่โตของเฮา บ่มีผู้ใดมากำหนดให้เฮาได้เนาะค่ะ นอกจากโตของเฮาแค่นั้นเองพี่น้อง เอา ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอให้ผู้ใดเบิ่งคลิปจบนี่เด้อ ยอดทะลุล้านไปโลด ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ